สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกันอีกแล้วกับซองน้องเดือนพี่น้อง เปิดภาพบรรยากาศมาพอทุ่งไร่ทุ่งนาสีเขียวพี่น้องเอ้ย <coughs> แม่น้องเดือนกำลังจะขึ้นบ้านโนนสูงพี่น้อง โทรไปหาแม่เฒ่าเจ้เพิ่นว่า ถามว่าสิกินน้ำมันยังบ่สิซื้อไปฝากเพิ่นเพราะว่าเพิ่นนอนลิ้นอยู่โนนสว่างพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าเพิ่นว่า เพิ่นกินเย็นบ่ได้ พิษของวัคซีนยังค้างกระโตอยู่ซั่นยังร้อนๆหนาวๆอยู่ ก็เลยสิซื้อชาเย็นกับชามะนาวไปฝากแม่น้องเท็นพี่น้องเอ้ย ยังรอแม่ค้า มาถึงเอาลูกถึงขายของก็ได้ <laughs> ขายแล้วลูกบ่ขี้ไหาย
บัดล่างก็ล่างอยู่ได้
เออ
บัดล่างแล้วก็บ่ได้จักหัวได้
อืม ลูกเฮานี่บ่ได้ดอก
บัดล่างแล้วก็ตอนมันอยากนอนน่ะเด้
อือๆ มาซื้อยังยามใดมายามใดก็นอน มายามใดก็นอน <laughs> กลางคืนก็บ่ได้ไห้บ่
อืมกลางคืนก็บ่หายกินนมแต่เดียวแล้วก็หลับ
เออ
กินตอนหัวแรง แล้วก็กินตอนประมาณไก่คันกกกันเด้
อือๆ
แล้วก็สอดแจ้งพอแล้วเจ็ดโมงแปดเจ็ดโมงครึ่งพอแล้วจะป้อนข้าวมัน
เออไข้แหละ ลูกเฮาเขายืนปีปลายแล้วก็ยังอมนมเบิดคืนถอดออกก็แม่นเนาะก็แม่นถอดออกแม่นตื่นแล้วนะ
เออ อันนี้
อมเบิดคืนสอดแจ้ง
อันนี้นอนทางไฟทางบ้านรถไปทางไฟทางบ้านทางแม่ก็ลูกนะ
เออ
บริสนกัน
แม่น่ะนอนท่าเดียวเบิดคืนแต่ละมื้อน่ะ พลิกออกแล้วแม่นตื่นโลด
บ่ได้อัน
ลูกเฮาน่ะ จะว่าโอ้ยนอนก็บ่เต็มหูเต็มตา
<laughs> เลี้ยงง่ายอยู่ เอื้อยมันให้ง่ายกว่านี้เอื้อย
เออ อยากเพาะเด้เลี้ยงง่ายๆนะเฮานะ ลูกสองคนก็เลี้ยงยากอีหลาเดือนแห่งคักกลางคืนหายเบิดคืนสอดแจ้ง
อาจจะสองแล้ว
ฮะ
สองแล้วจัน
เออ
ผู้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  ผู้น้อยน่ะจะขวบแล้วก็
ปีหนึ่งเดือนเลยเด้
ปีหนึ่งเดือนบอกผู้น้อยยังกินนมเจ้าของอยู่
เออ ยังกินนมแม่นี่แหละ
เออ
บ่ได้กินนมปอง <laughs> งบประมาณบ่พอ <laughs> ยังให้กินนมแม่
เออเฮาก็กินนมแม่ตลอดเฮาก็ได้
เออ
บ่ได้กินนมบองจักเทื่อดอก
อีเอื้อยน่ะแต่ยังน้อยนั่นไหเบิดคืนสอดแจ้งบ่ได้หลับบ่ได้นอนนั่งในตักแม่นี่เบิดคืน
อืม
คันแจ้งแล้วแม่นจังหลับกลางเว็นก็นอนอยู่
เออ
หากลางคืนแล้วก็นั่งตอนดึกใกล้สิจบหั้นนะ ตื่นแล้วก็ตื่นสอดแจ้ง
อืม
นั่งเปลี่ยนกันอยู่หั้นแหละ
เหือเอื่อยนั่น
เออ สามเวรเปลี่ยนกันเฒ่าแม่เฮาพ่อมัน
เออ อืมอันเท่านะอีกหน้านั่นไปหาแหย่ขบแดงหมดมือ
อืม
เอานมอันนั้นเด้ให้กินนะนมวัวแดงบ่
เออเออ
ที่มันรสจืดเด้
เออเออ
เทใส่กระป๋องหั่นแหละ
อืม
เทใส่กระป๋องเข้าไป
อืม
อีแม่ได้เอาจนคำเพื่อจังไหนมา
งาผู้อันเลี้ยงยากก็ยาก ลูกเฮาผู้อันเอื้อยนะเลี้ยงยากคุมื้อนี้ก็ยังยากเดะ
อืม
นอนกลางคืนน่ะคันอยู่เบิดคืนเกาหลังให้อยู่เบิดคืนลูบหลังหั้นแหละคันลูบหลังแล้วหลับหูเมื่อมาแม่นลูบนอนยาก กับเฮาก็บ่นอนได้แหละเฮาร้ายมันนะ
อืม
แบบว่าอยากให้มันนอนนะมันมันบ่ได้ดังใจเพิ่นเพิ่นก็บ่นอนนำนอนนำแม่ใหญ่แม่ใหญ่เอาใจแม่ใหญ่เพิ่นเอาใจ
น้องเดือนพนอ
เออ
ปีเดียวกันเนาะกับอันดูม
แต่นอนนำแต่ เออ เกิด ลูกเฮาเกิดลื่นสองมื้อบ่หรือว่าลูกเราสองมื้อนี่แหละ
ประมาณนี้แหละ
เออบ่นางเดือนลื่นเพิ่นสองมื้อก็แม่นเพิ่นลื่นอันนางเดือนสองมื้อซาจื้อได้อะรุ่นน่ะก็หลายได้เด็กน้อยรุ่นเพิ่นน่ะ
อืมได้
แล้วรุ่นอันรุ่นน้องนี่น่ะบ่หลายปานใดรุ่นอีหลาเดือนอู้เพิ่นมาซื้อน้ำอืมโหลดเฮา <laughs> โหลดเฮาบ่หลีกให้ขึ้นมาฮอดโนนสูงเลยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องโนนสว่างจ้ะ
โนนสว่างบ่
เขาเปลี่ยนชื่อใหม่ละค่ะ
ขึ้นมาโนนสว่าง
อ๋อเพื่อนร้านสีเขียวนะพี่น้อง
ลังสีเขียวจ้ะ
จะบอกว่าสีเขียว
สีเขียวก็พอค่ะ ขอบใจหลายๆด้วยร้านสาวด้วยสำหรับน้ำนี่น้ำยังก็เฮ้ยปุ้ย
ซาบักนาว
ตาบักนาวจ้ะต่อต้านโควิดบ่
แม่น
ตอนนี้สาแดกอ่ะมาวัคซีนพี่น้องเว้ย
วัคซีนอันผิดวัคซีนเฮ็ดเส้น
ดู
<laughs> นอก
อีเสือนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอบใจหลายๆลูกหลานคำแพง
โดย <laughs> อากาศมันก็ร้อนๆเนาะ
มือแรกเพื่อจะต้มเป็ดนะ
อืม
มันแสบในตู้
ต้มมันแบ่งไปให้เจ้ากินอยู่เทิงนะพอพายนะ
แซ่บ แซ่บบ่เฮิงมันก็บ่อยากแซ่บเนาะ
อืม
เมื่อคืนนี่นะก็จะกินผักอะไรจำปลาน่ะสิได้แต่บ่มีมันต้ม
อยากกินย่างกันคืน
อืม
พอพายว่ามันเห็นได้แล้วว่ามื้ออื่นว่ามันสิต้มมาแล้วว่ะ
อืม
แต่มากินก็ลูกกระถึก
อ้าวน้องเจเป็นจังได้กับลูก
น้องเจ้แบบว่าบ่รอดพี่น้องแล้วแม่น้องเทนสิกล้าซักอยู่แบบนี้น่ะบ่
หืม
นอก
อืมอาการหอบหืดโรคกระเพาะนำเขาสิเจ้าสิซักให้อยู่ซั่นน่ะ
ถ้าแม่ก็หืนหอบเขายังซักให้ได้เลย
อืม
กระส่วงแน่เลยได้ถ้าแม่นะแม่เฒ่าก็ยังนอกอยู่ <laughs> เฮาจักเฮิงบ่ได้สิได้ฉีดนำเขา
เสือ นอนหิ่งแขวอยู่
เดือดสิมั่ว
หนาวมึง
ยายครูบอกว่าบ่ว่างช่วงนี้ยายครูบอกว่างานกำลังติดกัน
อืม
มื้อนี้ก็สิจะว่างมื้ออื่นมื้ออื่นบ่นำมาห้อง
เออ
ยายครูบอกว่าบ่ว่างเจ๊แสดงมึงเล่าก่อนเด้อ
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
อันเมทามินก็ไปฉีดแล้วบ่
โอ้ยเราเห็นกับปึ้งปังแล้วว่า
อืม
สับยานี่จิ๊บๆแล้วว่า
เออ
บ่มีเป็นหยังกูนะว่า
เออ
มันซาแดงว่าเจ้าสิบ่รอด อัน อดีตเสี่ยวกาจะปิดห้านเมื่อวานนี้ เสี่ยวกับเราตายแห้ง บ่มีเสี่ยวหรอบ่เออมึงตัดเลยค่ะ ยัง
ผิดวัคซีนบ่เออนั่นนะเขาอยากจะจิกตาข้อยก็จิก
ตบมันไปปาดมัน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเอื้อย อืม
เอาไปให้กินน้ำเย็นพี่น้องเอ้ย
หลับตาไว้
รับ ท้องมาอีเจ๊ซาเด็กนี่นะ
อากาศร้อนๆก็เลยหลับตาไว้
แค่บ่ได้ตัวนี้ก็กาแฟเพิ่นน่ะ
อืม
กินเย็นเฮากินคุมื้อคุมื้อเย็น
จากมือก็บ่กินเองเลย
ทำประควันค่ะ
สามสี่มื้อ
บ่ควรยังปรึกษากับท่านผู้ใหญ่เพิ่น
สามสี่มื้อ
เรื่องงาน
ลองผู้ว่า
เผือกมึงไปนอนใกล้ๆก้นกูดูเผือก
เฮาผู้น้อยก็รอคำสั่ง
แล้วคำสั่งบ่
<laughs> รอคำสั่ง ท่านผู้ใหญ่เพิ่น
อืมมาสวบกูใส่หนาวมึง
อืม
อย่าดื้อเด้อเปียกเด้อ
กำลังปรึกษายังการกับเบาขวัญนะ
ปรึกษาเรื่องหมูเรื่องปลาบ่
อืม
เขาขึ้นมานอนอยู่โน่นสูอยู่โน่นสว่างเลยพี่น้องเอ้ยมาร้านเขียวมันจังสงบ
อือ
อืม
อากาศปลอดโปร่งดี
มานอนอีกสองมื้อเลยกลางเว้น อากาศโล่งเด้
มื้อฉีดน่ะบ่ได้พักผ่อนแล้วมันละเพลีย
บ่ได้พักผ่อนเลยมื้อสินะไป
อือ เพิ่นว่าพักผ่อนในรถว่าซะ
นะควรสิรับใหม่
ขอบใจละลายเด้อแม่น้องเดือน
โดย
เบอร์ไผว่าอันนี้วะ คือบ่คุ้น
พุ่นน่ะปานน่ะว่าอยากพักผ่อน <laughs> งานเข้าตลอด
ฮัลโหล เฮ้อ
กำลังเบิ่งนางม่วนพี่น้อง
เฮ้อ
กำลังอินกับหนังพ่อเฒ่าก็ได้
นางตั้งแต่สมัยใด สิอ่านสื่อเรื่องทั้งอาเธอร์ทูตจิ๋วเจาะขุมทรัพย์มหัศจรรย์
หือ
ขาโทรมาหากู
อืม
จะบ้าจะบ้า
เวียดฮะติ
เดี๋ยวจะต้องไปเรียนภาษามาตื่ม <laughs> ให้ได้ทุกภาษา
เอามีภาคสองที่อาเธอร์
หัวแล้วคือสิระเบิดนี่พี่น้องมื้อนี้นะปวดอยู่ก็ลดลงอยู่
พระนครจีน
อืม
เพราะว่าเรากินน้ำนั่นหลายพยายามกินให้หลาย
เออเหือจะบ่หลายปานใดเด้อมื้อนี้
ๆว่านี่เนาะจักสิแม่นบ่แม่นเหือได้ว่าเนี่ยยางตาย
เออ เหยาะอยู่ปบปบเมื่อวานนี่นะ
หมู่เราบ่ได้มีเหือบ่
เออ
ยางตาย
จะพอเหยาะอยู่ปบปบ
กินกินยาแล้วยางตาย
เขาเจ้าสิเอาอีเหียงเกาะ
เพิ่นว่าเอาหมูตัวหนึ่ง
โอ้ย
เอาปลาสามสิบโลบ่
ใจสิพอสามสิบโล
ฟางสามสิบโลไม่พอนะลูกนะ
แล้วก็ แล้วก็เข้าสิมาอิหยังซอย
บ่พอนะ
ผัดหมี่ผัดมืออิหยังแหน่
อืมอืม
หลายอันหลายแนวพู้นล่ะตอน
ไผแหน่สิมาซอย
เจียหลังหั้นเด้
อืม
อืมอืมอืม
แล้วก็ยามมื้อแลงก็ว่าเว้ากันว่าสิต้มข้าวเปียกนำ ญ้อหั้นนะ
อืม และคุณหลายคนก็บอกมาว่า ต้องจัดใหญ่ดอกโอ้เอาหูอยู่พี่น้อง
จัดพอดีประมาณเนาะ
เฮาแห่ก็คิดเฮาแห่ก็คิดก่อน ในส่วนตรงนี้นะ บ่แม่นว่าสิได้เงินบริจาคมาหลายเลยสิมาอลังการ
ต้องคิดไว้ต่อทุนชีวิต
อ้าวพอดีแบบ พอย่อขู่ย่อคนแล้วก็ เอาละสบายสำนึงเอาละ
แม่นเอาพอดีประมาณน่ะพอดี
เพราะว่ามื้อมางานศพปลงศพน้องน่ะก็คนก็ บ่น้อยบ่หลายเนาะ
อืม
คนก็
ธรรมดา
บ่น้อยบ่หลายธรรมดา มื้องานมันก็สิธรรมดาหั้นแหละ
แล้วก็
เงินเหลือก็ไว้ต่อทุนชีวิตสามพ่อลูกเขาเจ้า จักสิอยู่หยังกินหยังแลต่อไปบัดนี้
แม่น เพราะว่า กระดูกหมูแต่มื้อก่อนน่ะก็ยังเด้ ไปผากตู้เย็นเขาเจ้าไว้ไปใส่ตู้แช่เขาเจ้าไว้แล้วว่าสิมาต้มข้าวเปียกว่าซั้น พวกซี่โครงพวกกระดูกสันหลังมันน่ะ
จัดไปเสร็จ
อืม
ผมมีข้าวปุ้นแล้วเนาะ
บ่
ข้าวปุ้นก็ลบบ่แพงหรอกพี่น้องแต่ว่ามันสิไปอันอันนั้น ค่าใช้จ่ายมันสิ เครื่องมันตีเนาะ
อืมมันใส่เครื่องหลาย
อืม
ข้าวเปียกมันใส่บ่หลายเนาะมันจะเส้นกระดูกหมูก็โอเคแหละ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อเฒ่าก็สิพักผ่อนเลย นอนนี่ก็สมมาพาควรไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พักผ่อนเลยเมื่อคืนนี่ก็ตีหนึ่ง เที่ยงคืนตีหนึ่งแต่ละมื้อ ป้านนั้นสิมาฉีดวัคซีนมันสิฉีดได้บ่
เรื่องฮาวนั่นจักหน่อยฮาวจักหน่อยฮาวโพดโพ
บ่ได้ เออ พักผ่อนบ่เพียงพอมันก็เพลีย
เนาะแม่น
เออ คันเอาศีลมาพักผ่อนเพียงพอมันก็บ่เป็นหยัง
เออแม่นแม่นแม่น
ก็ส่งเพิ่นไว้พักผ่อนหั้นแหละเนาะ
<coughs> อืม
ไปเลยพี่น้องกลับสบายด
สบายดีเด้อ
ี